สภาสูงจะขาดความเป็นอิสระด้วยกลไกการเลือกที่ถูกครหาว่าจัดตั้งแล้วก็ฮั้วจากผู้สมัคร 46,000 เลือกในระดับอำเภอคงเหลือ 23,000 แล้วก็เข้าระดับจังหวัด 3,000 คนที่จะมีการเลือกกันระดับประเทศในส่วนของวันที่ 26 มิถุนายนนี้ค่ะ แล้วคงต้องบอกว่าเมื่อ 4 มาตราของกฎหมายลูกว่าด้วยการ เลือกสวไม่ขัดกับกฎหมายแม่ตามคำร้องการเลือกสวปี 2567 ก็เท่ากับว่าได้ไปต่อละค่ะและยังคงต้องยึดโยงอยู่กับระเบียบกกต.ข้อที่ 91 คือลงคะแนนให้ตัวเองก็ได้แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกิน 1 คะแนนไม่ได้และได้ไปต่ออีกตามไทม์ไลน์ที่วางเอาไว้เพื่อให้ได้สวชุดใหม่เข้ารับหน้าที่ได้ตามโรดแมปนั่นก็คือกรกฎาคมนี้ค่ะ26 มิถุนายน นับว่าเป็นการเลือกสวได้ตามนัดผู้สมัครสว 3,000 คนเข้ารอบเลือกระดับจังหวัดรอบแรกเลือกกันเองในกลุ่มผู้ได้คะแนนสูงสุด 4 ลำดับของแต่ละกลุ่มรวม 600 คนเข้าสู่รอบ 2 แบ่งสายเลือกไขว้ลำดับที่ 1 ถึง 10 ของแต่ละกลุ่มจะได้เป็นสวตัวจริงรวม 200 คนขณะที่ลำดับที่ 11 ถึง 15 อยู่ในบัญชีตัวสำรองของแต่ละกลุ่มรวมแล้ว 100 คนค่ะ ตามไทม์ไลน์กกต.จะพิจารณาตรวจสอบความสุจริตเที่ยงธรรมและความชอบด้วยกฎหมายรวม 5 วันนะคะและนั่นก็หมายถึง 5 กรกฎาคมนี้กกต.จะได้แจ้งว่าจะประกาศรับรองสวปี 2567 เมื่อไหร่และจะประกาศให้รายชื่อนั้นประกาศในราชกิจจานุเบกษาได้และเข้าทำงานได้ทันเปิดสมัยประชุมสามัญครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ค่ะแต่สวสมชายแสวงการฟันธงเอาไว้ค่ะว่าสวชุดใหม่จะขาดความอิสระในการทำงานหลังเกาะติดการเลือกสวใน 2 ระดับที่ผ่านมาและกำลังจะชี้ขาดกันในระดับสุดท้ายมองเห็นสัดส่วนของสวชุดนี้มากกว่าครึ่งค่ะเป็นของ 3 พรรคการเมืองด้วยกันจะมีภาคประชาชนภาคประชาสังคมผสมเข้ามาบ้างก็บางส่วนเท่านั้นแต่น้อยจนเชื่อได้ว่าไม่สามารถแสดงจุดยืนเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้หรือว่าขับเคลื่อนเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ภายในกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ค่ะ
วุฒิสภาใหม่เนี่ยไม่มีความเป็นอิสระ 90% จะถูก control โดยพรรคการเมือง โดยพฤตินัย 10% ก็อาจจะมีสวอิสระหลงเข้ามาสัก 4-5 คน โดยฟลุกโดยจับฉลากอะไรก็แล้วแต่ อีก 4-5% ก็อาจจะมาจากมีชื่อเสียง แต่น้อยมากจนไม่สามารถทำอะไรได้ ในฐานะที่ผมเคยเป็นเสียงข้างน้อยในวุฒิสภามาตลอดหลายสมัยเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เยอะหรอกครับ
นอกจากข้อมูลที่สวสมชายประเมินและคาดการณ์แล้ว คนในวงการการเมืองฟันธงค่ะว่าผู้สมัครที่ผ่านเข้ารอบระดับประเทศ 3,000 คนที่เห็น นอกจากคนดังคนเด่นแล้ว มีแกนนำเครือข่ายที่เป็นคนของการเมือง ทั้งที่เป็นบ้านใหญ่ตระกูลดังและสังกัดพรรคการเมืองอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่ค่ายสีแดงเท่านั้นที่ถูกมองว่าเป็นคนของพรรคเพื่อไทยเท่านั้น แต่ยังมีค่ายสีส้มที่เป็นคนยึดโยงอยู่กับคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลรวมไปถึงในค่ายสีน้ำเงินที่คนก็เชื่อกันว่าเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยค่ะ และอย่างที่รับทราบกันค่ะอำนาจหน้าที่ของสวตามบทเฉพาะกาลกรณีร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงไปแล้ว ยังคงบทหลักของรัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งหมายถึงการทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบกลั่นกรองและเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระด้วยข้อสังเกตนี้จึงมีคำว่าทฤษฎีที่พูดกันว่าเป็นการร่วมงานกันระหว่างแดงกับส้มจะขับเคลื่อนร่วมงานกันในสภาสูงผ่านข้อสังเกตว่าแดงวางตัวผู้นำเอาไว้แล้วนั่นก็คือนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ไหมแถมวางเป้าหมายหลักไว้ด้วยคือการยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 2560 และล้างกลไกในองค์กรอิสระที่มาจากคสช.และเป้าหมายที่ดีเดย์เริ่มกันไปแล้วนั่นก็คือเมื่อวานนี้ค่ะสภาผู้แทนราษฎรลงมติเอกฉันท์รับหลักการร่างกฎหมายประชามติด้วยเสียง 451 เสียงตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาในรายละเอียดรวม 4 ฉบับนั่นก็คือฉบับของครม.ของเพื่อไทยของก้าวไกลและก็ของภูมิใจไทยค่ะหลักการคือการออกเสียงประชามติจะแก้ไขเพิ่มเติมเกณฑ์การผ่านประชามติลดจากเสียงข้างมาก2ชั้นเป็นเกณฑ์การเสียงข้างมากชั้นเดียวเท่านั้นค่ะ
ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าในเชิงหลักการผมไม่ติดใจเกี่ยวกับเรื่องกติกาของการมีเกณฑ์2ชั้นหรือว่า double majority แต่ผมกังวลในเชิงปฏิบัติ นั่นคือว่าถ้าทุกคนออกมาใช้สิทธิ์อย่างตรงไปตรงมาแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาการมีเกณฑ์2ชั้นจะไม่เป็นปัญหาเลยครับ แต่สิ่งที่เรากังวลกันในเชิงปฏิบัติก็คือฝ่ายที่อาจจะรู้ตัวว่าอาจจะแพ้ในการทำประชามติคือฝ่ายที่อาจจะมีความเห็นว่าไม่เห็นชอบกับประเด็นที่ถูกถามแล้วรู้ว่ามีจำนวนน้อยกว่าฝ่ายที่เห็นชอบกับประเด็นที่ถูกถามเนี่ยอาจจะเลือกใช้วิธีอย่างไม่ตรงไปตรงมาและรณรงค์ให้ทุกคนนั้นอยู่บ้านและก็ไม่ออกมาใช้สิทธิ์ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็จะทำให้ประชามติถูกคว่ำไปโดยไม่ผ่านเกณฑ์ชั้นบน ทั้งๆที่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมีน้อยกว่าฝ่ายที่เห็นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะแก้ปัญหานี้ในเชิงปฏิบัติก็จำเป็นที่ต้องมีการยกเลิกเกณฑ์ชั้นบนนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่ให้ความสำคัญกับสัดส่วนการออกมาใช้สิทธิ์นะครับเข้าใจถึงหลักการที่อยู่เบื้องหลังการมีเกณฑ์2ชั้นแต่ว่ากังวลในเชิงของปัญหา
การทำประชามติการจัดให้มีการออกเสียงลงประชามติที่ผ่านมา2 ครั้งในอดีตนั้น เราก็จะพบว่าได้ถูก บิดเบือนไปจนกระทั่งการทำประชามติหรือการจัดให้มีการออกเสียงลงประชามติ เป็นเครื่องมือสำหรับที่จะทำให้รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ผ่านการทำประชามติไปได้ โดยใช้การ บิดเบือนในแง่ของ การบังคับให้ประชาชน ไม่มีทางเลือก การหลอกว่าถ้าหากว่าไม่มีประชามติไม่ผ่าน ก็จะไม่มีการเลือกตั้ง ถ้าประชามติผ่านจึงจะมีการเลือกตั้ง การไม่ให้การมีการรณรงค์อย่างเสรี การห้ามบิดเบือน ซึ่งเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่ตีความกฎหมายและข้อเท็จจริง เพื่อเป็นการปิดปากผู้ที่มีความคิดเห็นที่แตกต่าง
หลักเกณฑ์เสียงข้างมากชั้นเดียวที่ว่านี้หมายถึงยึดเสียงข้างมากเท่านั้นไม่ว่าจะลงประชามติในรูปแบบไหนก็ตามนะคะเมื่อต้องทำประชามติถามประชาชนเพื่อแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เรียกว่าฉบับประชาชนจะได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็จะไม่ยากด้วยเมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเสร็จแล้วต้องทำประชามตินี่แหละค่ะข้อสังเกตที่ว่านี่คือเป้าหมายของสวปี 2567 และเมื่อสภาเปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 ของปี 2567 สวชุดใหม่ก็จะเข้ารับทำหน้าที่แล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ